การที่เราถวายน้ำเปล่าเพื่อบูชาพระทุกเช้านะคะน้ำเปล่าสื่อถึงน้ำที่เป็นน้ำใส น้ำบริสุทธิ์ถ้าเราถวายน้ำเปล่าทุกเช้าก็เหมือนกับเราระลึกถึงน้ำพระทัยของพระพุทธเจ้าน้ำเปล่าเป็นน้ำบริสุทธิ์เราถวายด้วยจิตใจบริสุทธิ์เราจะได้พบเจอแต่สิ่งดีๆมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเราทุกครั้งที่เราจะถวายน้ำเราจะต้องล้างแก้วน้ำให้สะอาดก่อนและดูว่าน้ำที่ถวายไม่ใช่น้ำก๊อกจะต้องเป็นน้ำที่เราดื่มเองถ้าบ้านเราติดเครื่องกรองน้ำก็จะต้องเป็นน้ำกรองเหมือนที่บ้านถ้าบ้านเราดื่มน้ำที่เป็นขวดก็ต้องเป็นน้ำที่เป็นขวดเช่นเดียวกันจะไม่นำน้ำก๊อกที่เราเอาไว้ใช้ชำระล้างของใช้หรือว่าชำระล้างตัวมาถวายพระแม่อยากให้หนูเปลี่ยนน้ำที่ถวายพระทุกวันเพราะหากน้ำไม่สะอาดมีมดมีฝุ่นมีแมลงตกลงไปหนูก็จะเจอแต่สิ่งไม่ดีเจอแต่สิ่งที่เป็นอุปสรรคในชีวิตแต่ละวัน